เอาละครับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดู เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ รถคันแรกนะครับที่มีบุญคุณกับผมมากที่สุดเลยคันนี้ครับของลูกพี่เถ้าแก่ในหัวผมเองนี่แหละทุกคนรถคันนี้แหละที่ทำให้ผมแจ้งเกิดในวงการรถไถนะครับตอนที่พ่อขายรถผมก็ได้มาขับรถคันนี้เป็นเวลาถึงสามปีด้วยกันทุกคน ทำให้ผมได้มีฝีมือในด้านรถไถแล้วก็ทุกคนยอมรับฝีมือผมก็เพราะรถคันนี้แหละครับถึงรถคันนี้ มันผูกพันกับผมจริงๆมีบุญคุณกับผมเหลือเกินผมไม่เคยลืมบุญคุณมันเลยครับรถคันนี้ นะทุกวันนี้อย่างเช่นรถเสียนะผมก็บอกพี่เอามาเลยเดี๋ยวผมซ่อมให้ เหมือนเปลี่ยนซีล้ออะไรแบบนี้ครับมีบุญคุณเราต้องตอบแทนทุกคนมีความแค้นต้องกินน้ำครับ นี่แหละลูกพี่ผมขับเอง เนี่ยครับพี่ยุทธคนที่ขับ แทบจะเป็นอาจารย์ผมอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ที่สอนผมทุกอย่างเมื่อก่อนผมดันดินไม่เป็นนะครับ เนี่ยพี่ยุทธนี่แหละเป็นคนที่สอนผมดันดิน เมื่อก่อนครั้งแรกที่ผมดันอะพอวางใบมีดแล้วมันปักวางใบมีดแล้วมันปักนะทุกคนปักแบบรถดับเลยนะแกก็บอกว่าให้เริ่มตั้งแต่เกียร์ต่ำๆก่อนอย่างเช่นโลสามนะครับแล้วเวลาเราเลี้ยงใบมีดคล่องเลี้ยงคอนโซลคล่องก็ค่อยมาโลสี่แล้วก็เกียร์หนึ่งครับ นี่กำลังปาดยอดดินนะครับที่เขาถมที่ตรงนี้ นี่รถคันนี้ยางหน้าอัพเป็นยางพันรถสิบล้อนะครับก็ขนาดเท่ากับของ เอ็ม เก้าห้า เลยนะล้อหลังก็ใส่ สิบแปดจุดสี่ สามสิบ ยางของ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ซึ่งใส่ได้พอดีเลยครับ สวัสดีครับพี่ยศสวัสดีครับ ผมก็ช่วยพี่ยุทธอยู่สามปีนะครับ สามปีเต็มๆที่เราใช้ชีวิตด้วยกันพี่ก็เป็นคนดีมากทุกคนผมทำบ้านเสร็จก็ พี่ยุทธนี่แหละมีส่วนช่วยมากเลยครับเพราะว่าผมขับจ้างแกบางครั้งผมก็เบิกติดลบมั่งอะไรแบบนี้แล้วเวลาเราจะซื้ออิฐซื้อปูนผมก็บอกพี่ซื้ออิฐให้ผมหน่อยซื้อปูนให้ผมหน่อยแกก็จะออกไปซื้อให้นะครับแล้วก็ค่อยมาหักลบกบกันเวลาตอนเราทำงาน สุดยอดมากครับ เสียงท่ออาจจะเพี้ยนๆหน่อยนะผมฟังนะอาจจะเป็นแบบวาล์วมันห่างสักนิดหน่อยนะครับเพราะรถมันหลายปีแล้วมันต้องตั้งวาล์วใหม่สักครั้งอะผมว่า แต่เครื่องนี่โคตรทนเลยครับยังไม่กินน้ำมันเครื่องยังไม่กินน้ำนะครับยังใช้งานได้ปกติ เอาแล้วเอาแล้วดันไปแล้ว <laughs> รถมันแรงครับ ผมก็ดันดินเป็นกับพี่คนนี้แหละ <laughs> จำได้เลยครั้งแรกที่ผมดันนะโอ้โห กว่าจะเข้ามือนะครับก็เหมือนกับตอนนี้นะที่น้องๆหลายๆคนที่เพิ่งหัดขับรถไถที่ทำไมถ้าเกิดว่าถามว่าทำไมดันดินแล้วมันชอบปักนะครับมันอยู่ที่การเลี้ยง control แล้วใบมีด control มันไม่สามารถปรับไอ้ขึ้นเร็วหรือลงช้าได้นะครับไม่เหมือนผานหลัง ก็ต้องเลี้ยงอาศัยเลี้ยงอย่างเดียวครับเลี้ยงอย่างเดียวเลยเลี้ยงจากเกียร์ต่ำๆอย่างเช่นโลสามแล้วค่อยพัฒนามาเป็นโลสี่แล้วก็เกียร์หนึ่งครับแล้วจะกลายเป็นมืออาชีพและการกวาดนะพี่ยุทธเคยสอนผมว่ากวาดยังไงก็ได้ให้รถเก๋งมันวิ่งได้นี่ นี่คือปรัชญาของเขาครับกวาดยังไงก็ได้รถเก๋งวิ่งได้ก็คือมันต้องเสมอจริงๆอ่ะทุกคนถึงรถเก๋งมันจะวิ่งได้อะนะ แรง มา อือหือ มาถอยมา โอ้ยความแรงไม่ต้องพูดถึงเลยรถคันนี้ เต็มแอก อ๋อดำเลยเหรอ เลยไปหน้าเลย ว้า แหม โหดจัด <laughs> อือ นี่นะดอกรถไถถ้าเจอดินแข็งๆแล้วมันจะไม่ค่อยกดนะครับมันจะไม่เหมือนที่ที่มันนุ่มๆหน่อย เพราะว่าดอกยางมันจะฝังลงในดินไงแต่ถ้าเป็นที่แบบพื้นแข็งๆเนี่ย แหมหน้าสัมผัสมันน้อย ล้อฟรีอยู่กับที่อย่างนั้นแหละถ้าไม่ยกไปด้านหน้าขึ้นอ่ะ ส่วนล็อกกันฟรีนะมีหลายคนถามผมว่า พี่ทำไม ผมเหยียบล็อกกันฟรีล้อหน้าไม่ทำงานก็คือล็อกกันฟรีล้อหน้ามันไม่มีนะครับล็อกกันฟรีที่เราเหยียบมันจะบังคับเฉพาะล้อหลังเท่านั้นแหละส่วนล้อหน้ามันจะมีตั้งแต่รุ่น เอ็ม เจ็ดสิบ ขึ้นไปก็คือล็อกกันฟรีล้อหน้าอัตโนมัติก็คือเราต้องทำล้อหน้าให้ตรงถ้าทำล้อหน้าเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาล้อมันจะไม่ทำงานครับ ต้องทำให้ตรงมันถึงจะติดอัตโนมัติแต่ก็มีเฉพาะรุ่น เอ็ม เจ็ดสิบ แปดห้า เก้าห้า หนึ่งร้อยแปด ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ส่วนรุ่น L ไม่มีนะครับล็อกกันฟรีล้อหน้าอยู่ที่ความสามารถของแต่ละคนนะครับ มาดันขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับนิ่มๆนี่ แหม่ ได้ตั้งวาล์วใหม่สักหนึ่งครั้งครับคันนี้แจ่มเลย เครื่องยังแน่นนะแค่ผมว่าวาล์วห่างไปนิดนึง อืม เอาละครับมาอีกคันครับคันนี้ Mitsubishi เครื่องหนึ่งเจ็ดห้าหรือหนึ่งหกห้าหรือหนึ่งสี่ห้าไม่รู้ผมพูดมั่วไป <laughs> ใครรู้บอกด้วยนะครับ คันนี้ยางพันนะครับ แม่ดัมใหญ่มากคันนี้ดัมใหญ่จริงๆความกว้างก็ใหญ่ผมเคยเอารถไถขึ้นแล้วทุกคนดัมมันใหญ่กว่าพวกล้อธรรมดาทั่วไปครับความกว้างดัมเท่าสิบล้อทุกคนคันนี้ ย้อนแสงหน่อยนะครับ เอาครับถอยขึ้นมาอัดขึ้นมา ว้า อือหือแรงฮึดใช้ได้เลย ไปไป โอ้ย เฮ้ยเด็กที่ นี่แน่ ไปไป แม่ อือหือถอยขึ้นกองเลยครับแรงจริง นี่ลูกพี่ผมก็มีกิจการแบบรถหกล้อแมคโครนะครับรถไถ เมื่อก่อนเราอยู่เป็นทีมสนุกสนานมากทุกคน แม่แรงเหมือนกันครับคันนี้ เบสซูบิชิ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ผมก็พาทุกคนมาย้อนอดีตวันๆนะครับพามาดูรถคันแรกที่ทำให้ผมแจ้งเกิดและทำให้ผมต่อยอดได้มาถึงทุกวันนี้นะนะครับแล้วก็ลูกพี่เถ้าแก่นายหัวผู้ที่มีพระคุณกับผมมากจำไว้เลยนะครับใครที่มีบุญคุณกับเราเราต้องทดแทนบุญคุณนะครับอย่าไปเนรคุณเขาเด็ดขาดคนเนรคุณย่อมทำอะไรไม่ขึ้นและทำอะไรไม่เกิดครับคนที่กตัญญูเท่านั้นแหละครับที่จะทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จนะครับหยิบเงินเป็นเงินหยิบทองเป็นทองหยิบหน้าที่การงานอะไรแล้วจะทำเงินให้เราได้ตลอดเลยครับคลิปนี้ก็มาพูดคุยกันแบบชิวๆนะครับแต่ชอบคลิปนี้กดแชร์กดไลค์พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ